กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา พามาชมอีเวนต์ Shaokanh นะครับ อีเวนต์ Shaokanh Relic Hunt มันเพิ่งมาได้ประมาณ 3-4 วันก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เสียงก็ ไม่ค่อยดีนะ ก็เจ็บคอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนก็ตกทั้งวันเลยเรามาแลกกันเลยนะ โอเคครับ มาแล้วนะสำหรับKing of Game ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะเขาเป็นตัวร้ายที่สำคัญมากๆนะ สำหรับคนที่ดูหนังหรือว่ารู้จัก Mortal Kombat เป็นอย่างดีก็จะต้องรู้จักเขาคนนี้แน่นอนนะฮะราชาของเรานะฮะ ฟื้นคืนชีพนะครับ อย่างเท่นะฮะตาแดงมาเลยนะครับ ใบแรกมานะ ก็ มาต่อกันเลยนะ จนกว่าจะฟิล X นะผมก็จะแลกใบที่2มาเลย เชิบ ฟิล1ฟิล2นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมานะผมก็จะมาแลกเพลินๆนะฮะสำหรับคนที่ อยากได้ Shaokanh นะฮะก็ ทักเฟซผมมานะฮะเติมโซแค่คุณเติมโซนะผมก็จะ ให้ Shaokanh คุณเลยนะฮะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันจะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะแลกให้ฟรีนะฮะเป็นฟิล X นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากคร่าวๆคลิปก็ มาบอกว่า จะมาแลก Shaokanh เฉยๆนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับตัว ID นี้ที่ผมแลกนะครับผมก็จะขายเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ขายเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ สำหรับคนที่สนใจอยากซื้อต่อก็ทักมานะครับขายไม่แพงครับเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ขายดีกว่าผมว่าผมจะแจกเลยนะครับ
เอ้ยผม
ก็กิจกรรมง่ายๆนะก็ขอคนละไลค์นะครับถึงประมาณ15 ไลค์นะแล้วผมจะแจกให้ครับ คอมเมนต์อะไรไว้นะครับ ผมจะได้จดชื่อจดอะไรไว้แล้วก็จะสปินสุ่มเอานะครับว่าใครจะเป็นคนได้นะครับ โอเคครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ทางเพจทางเฟซอะไรก็ยังรับปั๊มเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่อยากเติมราคาถูกก็ทักมาได้ตลอดครับฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ <laughs> กินยาก่อน